ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ ดับเบิลยู เอ็น บี เอ เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอลหญิงของประเทศอเมริกาครับเป็นการพบกันระหว่าง สอง ทีมสำคัญครับ Seattle Storm วันนี้เปิดบ้าน ต้อนรับการเยือนยอดทีมอย่าง Las Vegas Aces ครับโดยทั้ง สอง ทีมอยู่ใน Western Conference ครับโดยทีมเยือนอย่างมหาเทพ Las Vegas ครับฤดูกาลนี้ถือว่าฟอร์มเทพจริงๆครับลงเล่น ยี่สิบเอ็ด เกมชนะ สิบเก้า แพ้แค่ สอง เกมเท่านั้นครับ win rate อยู่ที่ เก้าสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนทางกับ Seattle Storm ในฤดูกาลนี้ครับเล่นไม่ดีครับชนะได้แค่ สี่ เกมแพ้ไปถึง สิบหก เกมครับจากการลงเล่นทั้งหมด ยี่สิบ เกม ไปดูตัวจริงที่เป็นไปได้ฝั่งเจ้าบ้าน Seattle Storm วันนี้เป็นรองเยอะจริงครับการ์ดยังเป็นมหาเทพอย่างจาเวลลอยครับก็จะช่วยได้มากน้อยขนาดไหนต้องรอติดตามชมครับส่วนการ์ดอีกสองคนเป็นซามี่ไวคอมครับเล่นกับทางอีวาน่าดอชคิชครับส่วนฟอร์เวิร์ดสองคนในวันนี้ครับยังคงใช้เดอร์ซี่แฟนแคมเมนเจดูครับกับทางเอซี่แม็กเบเกอร์ครับนี่ก็เป็นตัวจริงที่เป็นไปได้ในวันนี้ครับของเจ้าบ้าน Seattle Storm ครับจะได้ดวลกับ Las Vegas Aces ครับฤดูกาลนี้ถือว่าเป็นเต็งแชมป์แบบสุดๆครับการสามคนวันนี้เป็นมหาเทพอย่างเคลซี่พรัมครับสาวสวยประจำทีมครับแล้วก็การ์ดอีกหนึ่งคนเป็นเชลซีเกรย์ครับเล่นกับทางด้านแจ็คกี้ยังครับฟอร์เวิร์ดสองคนวันนี้ครับเป็น เอ เจ วิลสันเหมือนเดิมครับกับมหาเทพเซนเตอร์อย่างแคนเดสพาร์เกอร์ครับคอย rebound ใต้แป้นครับก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์เกมการแข่งขันในคู่นี้ครับจับคู่ match-up ดวลกันระหว่างแม่ทัพทั้งสองทีมครับแม่ทัพของเจ้าบ้าน Seattle Storm คือมหาเทพจาเวลลอยครับฤดูกาลนี้ถือว่ายอดเยี่ยมจริงนะฮะดีกว่าฤดูกาลที่แล้วอีกนะครับค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดเจ็ด แต้มต่อเกมครับ rebound สี่จุดห้า แล้วก็แอสซิสต์ สามจุดสอง ครั้งต่อเกมเปอร์เซ็นต์ field goal อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผลงานถือว่าโดดเด่นสุดๆครับสำหรับจาเวลลอยครับเราไปดูแม่ทัพของ Las Vegas Aces ทีมเยือนกันบ้างครับแน่นอนครับคือสาวสวยอย่างเคลซี่พรัมครับฤดูกาลนี้ผลงานก็ไม่ธรรมดาครับ สิบเก้าจุดหนึ่ง แต้มต่อเกม rebound สองจุดหก ครั้งครับแล้วก็มีแอสซิสต์สูงถึง สี่จุดหนึ่ง ครั้งต่อเกมครับเปอร์เซ็นต์ field goal ถือว่ายังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ up เหมือนเดิมครับสำหรับเคลซี่พลัมครับสาวสวยคนนี้ครับก็เป็นอีกหนึ่งคนที่จะมีโอกาสที่จะเป็นเต็งคว้านะฮะรางวัล เอ็ม วี พี ในฤดูกาลนี้ครับถ้า Las Vegas Aces ได้แชมป์ครับสำหรับเคลซี่พลัมครับทัศนะของจารย์เจในวันนี้แน่นอนครับมองจากข้างนอกก็พอจะรู้แล้วครับว่า Las Vegas Aces เหนือกว่า Seattle Storm เยอะจริงๆครับและทุกสำนักในต่างประเทศก็คิดเช่นนั้นครับให้เป็นต่อถึง สิบแปด แต้มครับฟอร์มเหนือชั้นผมว่าน่าจะไปถึงกับยืนฝั่งเอซวันนี้ครับครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ